เอาบอย บอยกินข้าวแซ่บบ่หมอลำบอย
แซ่บครับ
<laughs>
ถ้ารถแม่บ่ได้ว่าดอกว่าแต่บ่หิวเด้อ
เออบ่ได้ว่าดอกติ มางานหยังน้อมื้อนี้หมอลำบอย เจ้ามากินข้าวอยู่นี่หมอนหมอลำ
รถแม่ว่าแต่ว่ายัง
หมอลำบอย เจ้ามางานมากินข้าวอยู่บ้านหมอลำ
บ้านเกิด
งานวันเกิด
<laughs> มางานวันเกิด
มันผมจะใส่เหรอ เอาไหม
<laughs> วันเกิดไผล่ะเจ้าบอกทำไม
เจ้าของวันเกิด
โอ้เจ้าของวันเกิดนั่งกินข้าวอยู่นั่นบ่
ใจที่เรา
เศร้าแล้วเด้อบัด
จ้า
เรียน
อันนี้มาถ่ายรูปเพิ่นแม่ตึมนี่ล่ะจ้า
น่าเป็นวัด กินละ เนาะคนเก่ง เดี๋ยวเขาต้องมาขึ้นไปยุคปีแล้ว
วันเกิดปีนี้มัน
เออ นางเอกกับพระเอกเพิ่นกินข้าวเฮียงกันอยู่นี่ล่ะจ้า
บ่เต็มร้อยหรอกมันเต็มนิด
ถ่ายรูปได้เด้อโยกิอีหล่า
เอาแดงปะ
<coughs> ว่า
ง่าย
เอาโยกิเราไข่จำบ่
เอาน้ำนองเนี่ยนั่น
แม่ถ่ายรูปแหน่เด้ออีหล่า
ตั้งแดง
<laughs> ไข่เซาแล้วจำบ่
จังบ่อนเอาไหม
ๆเขามาอีกแล้วสิ
ไข่แล้ว สิรำได้บ่ล่ะมื้อแลง
คือมาเท่าละหน่อย
<laughs> ให้เขามาเบิ่งบ่นี่มื้อแลง
เพิ่นเอาใส่อันนั้นไว้ไหม
บ่มาเบิ่งอยู่หม้องนี้ได้บ่
ได้ครับ
โอ้ยแม่ตึมสิมาเบิ่งโตสดอยู่ <laughs>
แม่ต้องมาตั้ง2 โมงแรงดี
เอ้ามา2 โมงแลงจั่งใด <laughs> ติมาแต่เว็นปาน
เขาสิปิดประตูนั่นเด้
เอาสิปิดเตียน
ใด ปิดสิมาได้บ่
บ่คันปิดสิบ่ออกไป
พ่อปีดอก
<laughs> บ่สิเปิดฮอดจักทุ่มอะน่ะจั่งสิให้คนเข้ามานั่น
ว่าให้เบิ่งฟรีเพิ่นสิปิดประตูมัน
นก
ครับ
สิให้เขามาจักทุ่ม
เอาแม่กับมาปกตินี่แหละครับ
บ่แม่ย้านปิดประตูแม่เข้ามาบ่ได้เนาะประตู
เจ้
โอ้
ใหญ่
บ้านเฮานี่แหละบ้านทางอื่นดอก
มันมีประตูโค้งเพิ่นปิดได้เด้
<laughs> บ่2 ทุ่มเข้ามาได้บ่
ครับได้ครับ
ก็ประตูบ้านเขาบ่ปิดก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
จ้า เอาประตูเขาใหญ่เดะแม่ใหญ่มาบ่ได้เดะ แต่ว่าย้านแต่หมาว่าสิมาเบิ่งสดอยู่มื้อแลง ชวนยายแตมาเบิ่งอยู่
ก็ทำท่าว่าสิเอาของให้หมอลำก็ได้ จั่งได้เข้าไป
<laughs> เอิ้นก็บ่ได้ยินเด้อหมอลำมันประตูทึบปานนั้น
ไอไม่หิว แม่ครับว่าเคยหิวปานไหน
คนกำลังกินข้าวอยู่นี่ล่ะจ้าเพิ่น แล้วแล้วล่ะเพิ่นกินข้าวอยู่ พระอาจารย์ก็ทันได้เมียอยู่พู้นนั่งอยู่พู้น <laughs> แซ่บบ่เดี๋ยวหมอลำบอยเจ้า
ใครแหน่อยู่
ไคแหน่อยู่ แซ่บอยู่ก็ว่าแซ่บโลด <laughs> อย่าไปว่าไคแหน่
แซ่บ
<laughs> มันแซ่บซุอย่างข้อยว่า
ขนาดไม่หิวเลยเนี่ย
อืม
เพื่อนบ่หิว
แซ่บบ่ยายพร แซ่บคัก แซ่บอยู่ข้อยก็ว่าแซ่บข้อยแซ่บแจ่ว นึ่งปลาก็แซ่บ
หมดนี่แซ่บแซ่บ
ข้าวต้มเขาก็แซ่บ
อืม ต้มก็แซ่บ
กิน
มีแต่แนวแซ่บๆบ้านหมอลำก็ได้
ขอบคุณที่นี่ก็เป็นเสียงนี่พี่น้อง แซ่บ
<laughs> อืม มากินข้าวอยู่บ้านหัวหน้านกพงศกรนี่ล่ะมื้อนี้จ้า
ข้าวปุ้นบ้านนก
มางานวันเกิดเพิ่น
เส้นที่ติบ่ม่วนที่ติ
ก็เลยกินข้าวอยู่นี่พู้นล่ะพระเอกกับนางเอกนั่งกินข้าวเรียงกันอยู่พู้นล่ะ
โอ้ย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  ถามอะไรไม่รู้เรื่อง
จักหน่อยแม่ตึมก็สิเมียแล้วมาไลฟ์สดเพิ่นจักหน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อหัวหน้านกพงศกรจ้าหมอลำบอยน้องยูกิพร้อม ข้าวก็แซ่บๆ แนวกินเพิ่นก็ได้ กินร่วมวงนำเพิ่นนี่ล่ะจ้า เอาแม่ใหญ่สิเมียแล้วบ่ ลุกได้บ่ล่ะ
กินแล้วเนาะ กินแล้วก็ลุกไปผิงแดด
ลุกไปผิงแดด มื้อทางนอกกินบ่หันบ่หนาวนี่ มันเถือกแดดแน่ พุ่นบ้านแคนก็มาหลายอยู่มื้อนี้จ้า ทางพุ่นมีแต่บ้านแคนหมดนั่นล่ะ หยองเว้าจักหน่อยแน่นั่น แซ่บบ่นั่น
แซ่บหลายพี่น้อง มากินข้าวจ้า
<laughs> เอามาแต่แม่นี่กี้ เจ้าไปนั่งอยู่หังอยู่หัน มาแต่แม่กินข้าว มาเด้อ หมู่ข่อยห่อหมดนี่จากเด้
อ้วนนะบ่ กำลังจ่อย ไอ้นี่กำลังจ่อย
บ่อ้วนดอกยูกิเอ้ย มันมีแต่กระดูกแล้วนั่น กินข้าวได้ไปอยู่นี่
บอกเลยว่า
นวลๆ แน่ตอนนี้ นวล
เอาถ่ายเอาพระเอกกินข้าวได้จัก 5 นาทีกัน
น้องฟ้ากินข้าวแม่กินบ่ได้เลย
เพราะมันแมงวันคือเม็ดบักโม่ล่ะนั่น อยู่เต็มเขาอยู่นั่นน่ะ พระเอกนกแซ่บบ่จ้า กินข้าว
แซ่บครับ
แซ่บครับ <laughs> คำสุดท้ายแล้ว กินให้มันอิ่มโลด บ่อ้วนดอกเจ้า บวชหัวกะสิกแล้วบ่ได้กินข้าวหลายมื้อ
เอาคำสุดท้ายแล้ว
คำสุดท้ายแล้ว <laughs> กินให้มันอิ่มโลด
จับแล้วแม่มาซอย
ถ่ายเอาพระเอกกินข้าวซื่อดอกจ้า
อีหล่าให้อะไรของขวัญวันเกิดอานุ โอ้ย
ขอบคุณหลายๆ เด้อ พระเอกนกพงศกรจ้า ฮะ แม่ข่อยลาวเมียบ้านเด้ล่ะ ลาวทันมาอยู่ ลาวสิมาบ่มื้อนี้
ยังบ่รู้ยังเลย
ขอบคุณมากจ้า แม่ตึ๋มชาแนลจ้า